เช้าวันที่สองค่ะ หน้าโรงแรม อืม โรงแรม โรงแรมหกชั้น เรานอนชั้นที่สี่ ข้างหลังห้องนี้ติดกับครัวบ้านข้างๆเลย <laughs> ติดกับครัวดาดฟ้าของคนอื่นเขาเลย บรรยากาศนั่งรถอุทยาน ไปไหนแล้ววะเฮีย อ๋อ หาไม่เจอ อืม ของเรารถเขาขนกระเป๋าไปให้ ไป มาถึงแล้ว เมืองโบราณฟู่หรงเจิ้น เดี๋ยวเราจะเข้าทางด้านนี้จ้ะ <laughs> ยาสม ขนม อู้ น่ากิน เขาใช้ใบไม้อ่ะ เอาใบไม้มาห่อ สี่อันสิบหยวน
เราต้องลอง
ลอง <laughs> มีคนลองละ
เดี๋ยวไปลองชิมด้วยกันค่ะ
จ้ะ สิบหยวน ห้าสิบ สี่อันห้าสิบบาท
เขาบอกสี่อันสิบ
อ่า
啊，这个叫
อืม
我们叫蒿草粑粑，哎，它是用一种野生的植物蒿，然后和那个糯米
มันน่ากินอ่ะ
ชิมอ่ะ
和在一起，中间有蒿馅的啊，蒿
ไม่เอาอ่ะ
อะไรกันไม่รู้
草粑粑还可以甜甜品来的，就和台湾的那个麻
ไม่ไม่ไม่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันเลอะ
糬有点像
เดี๋ยวมันเลอะ เดี๋ยวมันเลอะมือไปเถอะ
哎，就可以打钱这个。
โอ้นี่ยาสูบ
来，需要上洗手间的，我们继续往前走啊。
ยาสูบแบบโบราณนะแต่ให้สแกนจ่าย
对，这个叫蒿叶。
นี่มีแป๊บ มีไปด้วย จะบอกแป๊บ นี่คือพระเอกนางเอกของหมู่บ้านนี้ ที่เขามาถ่ายหนังเมื่อสิบปีที่แล้วค่ะ บรรยากาศ ไป ไปต่อ เมื่อกี้เราก็เดินผ่านไปคิดว่าฉากอะไร อ๋อ เส้นหมี่ เส้นหมี่เตี้ยว อ๋อ ตรงนี้ก็ทำหมี่เตี้ยว <laughs> แล้วก็ว่าเขาทำฉากอะไร นี่คือเส้นหมี่ หอมด้วยแหละ หอม หอมมาก หอมความสด อืม ใช่เหรอ
ส้มโอ
ส้มโอเหรอ อ๋อ อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่ไงเขามีโชว์ เฮียชอบไม่ใช่เหรอ ส้มโอไม่ซื้อเหรอ
ซื้อไปไหว้ที่บ้านเหรอ
อ่ะเสีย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 เขาให้ชิม好吃好吃
免费尝尝那个是哪里？
เออ
免费尝，我们这里的。
อืม เออไม่ซื้อก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
อันนี้ส้มโอ ส้มโอที่ผลิตที่นี่นะคะฟูหลง
อ่า ผลผลิตของที่นี่ อืม สนใจข้อมือ
有好的，在这下面。
เออ
มันเป็นอะไรล่ะ
เป็นเห็นซาเห็นเห็นแดงเห็นแดงที่บอกว่าแฟนแฟน
วัตถุที่เขา
ไอ้นั้นน่ะที่
อ่าที่พูดอยู่บนรถ
นี่ไงแต่ฉันเอาโชคลาภอะข้างซ้าย
จูซาอันนั้นเรียกว่า
อืม เปิดไฟ
เออ 这个这อันนี้ค่ะอันนี้ดีกว่าอันเมื่อกี้นะอัน这个多少钱？四十五块。อันนี้สี่สิบห้า
เขาก็รีบ present ใหญ่ อืม
ใช่ 这个大的多少钱？
六十。
有好一点的吗？不要不要这个的，
六十，
你那里呢？
อืม เอาสวยๆบ้านโบราณค่ะ หลังเบ้อเร่อเลย ระหว่างรอสมาชิกซื้อเครื่องประดับอยู่ เราไม่ชอบเครื่องประดับ เราชอบแต่อุปกรณ์ โอเค มาละ สมาชิก ได้ไหม ได้
เม็ด
เป็นหินสี
เป็นเป็นปีชะตัวปีชะ
อืม ได้ละ สมใจ <laughs> นี่
หัวเลยนี่หว่า
หมูสามชั้น อีเออ
อืมอ่าใช่ครับหมู
นะ หมูแฮม
บ่มไว้อะครับ
หมูแฮมแบบโบราณเลยอ่ะ อ่า ที่เราถ่ายเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> ว้าว เขาใหญ่ แล้วก็ลูกใหญ่ ไป มาแล้ว เจอแดดแล้ว
หอยจุ๊บบ้านเราก็ใส่พริกพริกแห้งลงไปไม่คายดิน มีปลาคาร์ฟด้วยนะ มีปลาคาร์ฟ
เดินมาไกลเหมือนกันนะ กว่าจะได้เข้าเมือง
带你进去看千年古街。
เนี่ยมาถ่ายรูป ถ่ายรูปเปล่า แต่กล้องเฮียอยู่ไหนวะ <laughs> ได้ยัง อ่ะ เราเฮียถ่ายรูป เอา เอาอย่างงี้เหรอ?